มาทำปอเปี๊ยะสดเวียดนามกันค่ะ พร้อมด้วยน้ำจิ้มแสนอร่อย น้ำจิ้มในสูตรนี้ ปรับสูตรมาอย่างลงตัว ถ้าใครได้ชิมแล้วรับรองต้องติดใจมากๆเลยค่ะ พร้อมวิธีการห่อที่จะบอกแบบละเอียด ในส่วนของน้ำจิ้มในสูตรนี้สามารถนำไปจิ้มปอเปี๊ยะทอดก็ได้ หรือจะนำไปเป็นน้ำจิ้มเต้าหู้ก็ได้ อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ความข้นของน้ำจิ้มก็จะสามารถปรับได้ตามความชอบของแต่ละคนเลย เก็บน้ำจิ้มไว้ได้นานมากๆ มาชมกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนด้วยไฟกลางค่อนข้างแรง เมื่อกระทะร้อนดีแล้วใส่น้ำมันอาโวคาโดลงไป 1 ช้อนโต๊ะ หอมแดงหั่นละเอียด 5 ช้อนโต๊ะ กระเทียมขูดครึ่งช้อนโต๊ะ ผัดหอมแดงและกระเทียมให้เป็นสีน้ำตาลอ่อน จากนั้นใส่เนยถั่วลงไป 9 ช้อนโต๊ะ ซอสฮอยซิน 4 ช้อนโต๊ะ ซอสถั่วเหลือง 3 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลดอกมะพร้าว 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเปล่า 260 มิลลิลิตร ใช้ไม้พายซิลิโคน ค่อยๆเกลี่ยเนยถั่วให้แยกออกจากกัน แล้วก็คนให้เข้ากับน้ำซอสในส่วนอื่นๆ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ จากนั้นก็จะชิมรสในแบบที่เราต้องการ เคี่ยวต่อไปจะใช้เวลาเคี่ยวไม่เกิน 5 นาที ถ้ารสชาติยังอ่อนความเค็มให้เพิ่มเกลือครึ่งช้อนชา จากนั้นคนให้เข้ากันอีกครั้ง ปิดไฟแล้วยกขึ้นเลยค่ะ เทใส่ในชามผสมพักไว้ให้เย็นสนิท ก่อนที่จะบรรจุในขวดโหลเพื่อเก็บรักษาไว้ในตู้เย็นได้ 2 สัปดาห์ หรือจะเก็บในช่องแช่แข็งได้นาน 6 เดือนค่ะ จะได้น้ำจิ้มน้ำหนักประมาณ 588 กรัม และจะเพิ่มความข้นมากขึ้นเมื่อน้ำจิ้มเย็นตัวสนิทดีแล้ว จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของผักกันต่อ จะใช้ต้นหอมหรือต้นกุยช่ายก็ได้ ตัดให้มีความยาวประมาณ 20 เซนติเมตร หรือจะทำให้สั้นกว่านี้หรือยาวกว่านี้ทำตามความชอบได้เลย แล้วก็จะมาเตรียมในส่วนของใบโหระพา ล้างทำความสะอาด แล้วก็เด็ดแต่ละใบให้ออกจากกัน จากนั้นก็จะเป็นส่วนของใบบามมะนาว หรือใครจะใช้ใบมิ้นท์เวียดนามแทนก็ได้ หรือจะใช้ผักแพรวก็ได้ จากนั้นก็จะเป็นส่วนของสลัด เมื่อก้านยังแข็งเกินไปให้ตัดออกสักเล็กน้อย เวลาห่อจะทำให้ห่อง่ายขึ้น จากนั้นก็จะนำใบสะระแหน่หรือใบมิ้นท์ตามความชอบ ในส่วนของแครอทปอกเปลือกแครอทล้างทำความสะอาด แล้วก็ขูดให้เป็นเส้นทางยาว แตงกวาก็ทำแบบเดียวกัน มาเตรียมในส่วนของกุ้ง กุ้งนำไปลวกน้ำให้สุกไม่เกิน 1 นาที จากนั้นน็อกในน้ำเย็นจัด แล้วก็ผ่าแบ่งครึ่งออกจากกัน ในส่วนของขนมจีน เมื่อต้มขนมจีนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้จับเส้นขนมจีนเป็นทางยาวแบบก้อนเล็กๆ เวลาห่อจะได้สะดวกในการห่อ แล้วก็มาเตรียมแผ่นแป้งเวียดนามสำหรับจะห่อกันเลย จุ่มแผ่นแป้งเวียดนามให้เปียกน้ำทั้งสองด้าน จากนั้นวางลงบนจานที่เราต้องการจะห่อ แล้วนำสลัดวางลงไปก่อน ตามมาด้วยเส้นขนมจีน หรือใครจะใช้เส้นหมี่ก็ได้ แล้วเรียงกุ้งทั้ง 3 ชิ้น ให้ไปในทิศทางเดียวกัน โดยหันด้านนอกของกุ้งไว้ด้านล่าง ตามมาด้วยแครอท แตงกวา ใบโหระพา ใบมิ้นท์ แล้วก็ใบบามะนาว ห่อให้แน่นสักเล็กน้อย พับจากด้านล่างขึ้นไปถึงกึ่งกลาง จากนั้นจึงนำต้นหอมวางไว้ตรงกลาง แล้วก็ม้วนต่อไปจนกระทั่งแน่นค่ะ จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนได้ปริมาณตามที่เราต้องการ จากนั้น ก็จะนำมาจัดเรียงใส่จานเพื่อเสิร์ฟกันเลย ในส่วนของน้ำจิ้ม หลังจากที่รอจนกระทั่งเย็นสนิทแล้ว น้ำจิ้มจะมีความข้นขึ้น สามารถที่จะเติมน้ำอุ่นผสมเพิ่มสักเล็กน้อยก็ได้ ในส่วนที่ใครต้องการน้ำจิ้มไม่ต้องข้นมาก แล้วโรยถั่วคั่วบดละเอียด จะเป็นเม็ดมะม่วงหรือเป็นถั่วลิสงก็ได้ ตกแต่งด้วยต้นหอมซอย พริกซอย เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับน้ำจิ้ม เมนูปอเปี๊ยะสดเวียดนาม พร้อมน้ำจิ้มแสนอร่อยก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะนำไปเสิร์ฟแล้วค่ะ ปอเปี๊ยะสดเวลาวางทับซ้อนกัน แป้งจะเหนียวติดกัน ให้ทาน้ำมันพืชบางๆให้ทั่วของแผ่นแป้ง ก็จะป้องกันการติดกันได้ สามารถเก็บปอเปี๊ยะนี้ไว้ในกล่องได้นานไม่เกิน 3 วัน เมื่อต้องการจะนำมารับประทานครั้งต่อไป แป้งอาจมีความแข็ง ให้นำลงอุ่นด้วยวิธีการนึ่งประมาณ 1-2 นาที แต่ไม่ควรเกิน 3 นาที ก็จะได้ความนุ่มกลับมา เพราะถ้านึ่งนานเกินไปผักด้านในอาจจะสุกและไม่อร่อยได้ค่ะ จะนำมารับประทานโดยจิ้มน้ำจิ้มทั้งเต็มอันแบบนี้ หรือจะตัดแบ่งเป็น 3 ส่วน แล้วจิ้มกับน้ำจิ้มก็อร่อยเช่นกันค่ะ ใครที่ชอบเมนูปอเปี๊ยะสดเวียดนามแบบนี้สามารถทำตามได้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับทุกการรับชม แล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ